โอเคครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในแปลงนาข้าวนะครับ เขตตำบลอะไรจังหวัดอะไรเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมมานะอาลีมินครับ
พี่มานะ
ครับผม
นะครับ นาแปลงนี้กี่ไร่ครับ
28ได้ครับ
28ไร่ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ปทุมธานี1ครับ
ปทุมธานีหนึ่ง
หรือหอมปทุมครับ
ก็คือหอมปทุมอะนะ
ครับผม
ครับตอนนี้ข้าวกำลังสวยงามเลยครับ
ครับผม
นะครับใกล้เกี่ยวแล้วเนาะ
ครับ ประมาณวันเสาร์เนี่ยนะครับ
อีกไม่กี่วันก็เกี่ยวแล้วครับเรามาพูดคุยกันนิดนึง
ครับผม
นะครับปีนี้เอาอะไรมาใช้ครับ
ผมใช้ตัวนี้อยู่ครับ
นวัตกรรม 4T
ใช่ครับผม
เอามาเสริมเนาะ
ใช่ครับ
ลดปุ๋ยไหม
ก็ตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจไงคือครั้งแรกที่ว่าใช้เต็มสูบใช่ครับผม
อ๋อใช้ครั้งแรก ก็คือมันยังไม่ได้ลดปุ๋ย
ก็ยัง ไม่ลดปุ๋ยครับผม
แล้วพวกยาเคมีอ่ะ
ก็มีลดแล้วครับ เพราะมันไม่เป็นโรคอ่ะ เราก็ได้ลดลงมา
ก็คือได้ในส่วนของการลดยาเคมีภัณฑ์ต่างๆ
ใช่ ใช่ครับผมใช่
ก็ถือว่าประหยัดลงเนาะแล้ว 4T แพงไหม
ใช่ ก็ไม่แพงครับ แล้วใช้ได้เป็นซองใช้ได้ไม่รู้กี่ไร่เลยเป็น 10 ไร่อ่ะ15
เออ
<laughs> ไร่อ่ะพอผมใช้เนี่ยนาไป28
ก็
ไร่ผมใช้2 ซอง ต่อครั้งหนึ่ง
อ๋ อแค่นั้นเองก็แสดงว่าฉีด4ครั้งหมดไปประมาณ 8ซอง
ครับผม 8 ซอง ใช่ครับผม
นะครับก็ถือว่า ประหยัดเนาะ
ครับผม
อีกนิดนึงครับสังเกตได้ยังไงว่าเราฉีดเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยความสมบูรณ์ของข้าวการเปลี่ยนแปลงของข้าวมันแตกต่างจากที่เราไม่เคยใช้
ตอนแรกเลยคือขั้นแรกฉีดหนแรกได้สักพักหนึ่งผมมาถอนผมเป็นคนที่ว่าผมลงนา
อ่า
คือถอนมามันรากมันจะยาวแล้วมันจะเยอะ
อืม
แล้วรากมันสะอาดรากมันขาว
ครับ
แล้วต้นคือพอฉีดหนสองมาคือข้าวมันจะรัดกว่าที่อื่นอ่ะ
อ่า
คือมันจะเขียวใบตั้ง
อืม
มันจะไม่เหมือนไม่มีโรค
ครับก็คือเราเห็นความสมบูรณ์มาตั้งแต่ระยะแรกเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับฉีดทั้งหมด
4 รอบครับ
4รอบโอเคหมดไป8ซองเองเนาะประหยัดมากเลยใกล้เกี่ยวแล้วอ่ะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับว่าข้าวหอมปทุม
ใช่ครับผมใช่ ครับผมใช่ครับ
นะครับของพี่มานะเป็นอย่างไร
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะฝากอีกนิดนึงครับอยากจะให้พี่มานะบอกเกษตรกรว่าการเอา 4T มาเสริมกับข้าวของเรามันดีอย่างไร
ผมว่ามันมีประโยชน์เยอะนะครับลดต้นทุน
ครับ
เคมีภัณฑ์บางอย่างลงไป
ครับ
แล้วคือการเดินการรากการข้าวต่างๆมันดูสะอาดตา
อืม
คือเรามองไปข้างล่างเนี่ยเราคนที่ว่าเถอะลงมาในนาเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นความแตกต่างคือละใบเบิร์มจะไม่สกปรก
อืม ครับ
ครับผม
ก็คือเห็นข้าวแล้วมันดีอ่ะ
แล้วตอนนี้ ตอนเห็นตอนใกล้ๆจะเกี่ยวเนี่ยรวงมันจะยาว กว่าที่อื่นเขาที่ผมเคยดูเพราะผมก็ตะลอนดูนาคนอื่นเหมือนกัน
<laughs> คือเราเห็นของเราแล้วเรามีความสุข
<laughs> ใช่ใช่ครับมันภูมิใจครับผม
โอเค เอาขอบคุณพี่มานะมากวันนี้นะครับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ